โอ้มื้อนี้อากาศดีพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งข้างศาลา เพราะว่า ยามหน้าฝนทรงสี จื้นนี่นะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันลอดกำแพงออกจากทางนี้มา ก็เลยมา สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง นี่ กุฏิ กุฏิ พระอยู่ล่ะ เฮ็ดเป็นสองสามชั้น เห็นบ่พี่น้อง เป็นออกแบบโดยเจ้าคณะตำบล รูปเก่าที่เพิ่นมรณภาพไปแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้เป็นโรงครัวพี่น้องโรงครัวของวัด ก็ ประตูก็ชำรุดล่ะ เก็บสิ่งเก็บของเวลาเป็นการเป็นงานก็มาเฮ็ดครัวอยู่ล่ะพี่น้อง <coughs> นี่ <coughs> โอ้น นี่คือชั้นแรกชั้นสองชั้นสามขึ้นไปขั้น ชั้นสามนี่เป็นขาสั่นเลยพี่น้องนี่ ผู้บวชใหม่เลาให้ไปนอนอยู่ชั้นบนพู้นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากขึ้นไปดอกมันสูงแต่ก็ <laughs> เลาลองใจนะ บวชใหม่พู้นล่ะให้ไปขึ้นชั้นที่สามพู้นพี่น้อง สูงเดะขึ้นไปข้างบนเหลียวลงมาสิเป็นตาย้านอยู่เดะ อืม แต่ก็บ่เป็นหยังลมแรงก็บ่เป็นหยังพี่น้องแข็งแรงดีอยู่ นี่โรงครัว เด้อพี่น้อง อืม เคยขึ้นฮอดชั้นที่สามล่ะ ขึ้นมาเดี๋ยวลงมาก็ย้านเนาะย้านความสูง อืม ขึ้นไปผู้ลางคนก็ว่าทรงสีโยกเยกโยกเยกที่จริงบ่โยกเยกดอกเพราะว่ามันสูงเลยมองเป็นจั่งซั้น เด้อพี่น้อง ก็ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีพระ ขึ้นไปอยู่ดอกเนื่องจากว่า <laughs> มีพระรูปเดียวพู้นเพิ่น พักอยู่กุฏิทางพู้นพี่น้อง อืม หมู่นี้ก็เป็นกุฏิ ไว้ ใต้พระอยู่ล่ะแต่ว่าก็ ถ้ามีพระบวชใหม่พร้อมกันสามสี่รูป ก็มาแยกย้ายกันอยู่แถวๆนี้ล่ะพี่น้อง เลยพามาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ปองกับปงเคยเห็นปงบ่พี่น้อง โดนๆเนี่ยก็สิตีทีหนึ่ง <coughs> นี่เพิ่นเรียกว่าโปงอันนี้กองแต่ว่ากองใส่กองข้างบนละกองใหญ่ นี่ระฆัง อันนี้ก็เป็น ระฆังก็ยังเสียวไปไว้ถึงศาลาแล้วล่ะ ขึ้นยากลงยากเนาะซุมื้อนี้พระ ถ้าขึ้นได้ก็มีแต่พระวัยรุ่นเลยพี่น้อง หลวงพ่อขึ้นบ่ได้หรอก นี่พามาเบิ่งว่าในวัดมีหยังแหน่พี่น้อง แตนปีกายหลายหลายแตนลามโยนข้างศาลา <laughs> มีแต่ห้างใหญ่ พี่น้องบริเวณวัด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง อ่า มีหยังดีๆก็สิเอามาให้เบิ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ